สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับเรามากันแบบเรียบๆง่ายๆนะครับต้องบอกว่ารีวิวนี้จะเป็นรีวิวแบบบ้านๆเกมเมอร์คุยกับเกมเมอร์เลยนะครับเราจะไม่ได้ลงลึก detail ว่าแบบฟังก์ชันหรือฟีเจอร์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะฮะ MSI GS หกหก Stealth นะครับผมตัวนี้เนี่ยตัวรหัสเขาจะชื่อว่า สิบ เอส จี เอส นะครับผม สิบ เอส จี เอส เนี่ยนะครับจะมีข้อดีก็คือความสุดยอดของสเปคนะครับเห็นหน้าตาเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับผมบอกเลยว่าฟาดเรียบทุกเกมนะฮะสำหรับเจ้า GS หก Stealth ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมได้มานะครับจะมีหน้าตาที่ไม่ได้แบบวิบวับไม่ได้แบบ RGB หรือว่าความล้ำความทันสมัยอะไรมากมาย แต่ว่าเขามาแบบ low profile ฮะปิดฝาปุ๊บเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเรียบง่าย แล้วก็เรียบหรูนะครับผิวด้านหน้าหรือว่าฝาของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นผิวแบบด้านเลยนะครับดีไซน์นิดๆอ่อนๆนะครับผมแล้วก็โลโก้ MSI Notebook เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ตรงกลางไม่ได้มีไฟอะไรขึ้นมานะครับ Stealth สมชื่อครับก็คือมามืดๆดำๆตัวเครื่องเนี่ยไม่หนักมากนะครับก็สมกับความเป็น GS นะครับจะมีความบางเป็นจุดโดดเด่น แล้วก็ความแรงที่ตามมาด้วยนะครับ MSI GS หกหก Stealth ตัวนี้นะครับ สิบ เอส จี เอส นะต้องบอกว่าพกขุมพลังนะครับตัวแรกเลยก็คือ CPU นะฮะเป็น Intel นะครับผม Intel Gen สิบ เป็นตัว Core ไอ เก้า นะครับต้องบอกว่าเป็น Core ไอ เก้า ตัว หนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์ เอช เค นะฮะตัวนี้ความแรงในระดับแบบ top top เลยนะฮะของ CPU นะครับแล้วก็การ์ดจอที่ตีคู่กันมาเนี่ยก็คือ RTX ครับ NVIDIA GeForce RTX สองศูนย์แปดศูนย์ Super นะฮะต้องบอกว่าเป็น Super Max Q ด้วยนะครับตัวนี้นี่แรงที่สุดแล้วตอนนี้นะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะฮะคือผมบอกได้เลยว่าเห็นสเปคแค่ สอง อย่างเนี้ยมันคือ the best ของสเปคคอมหรือว่าสเปคโน้ตบุ๊กที่เอาเล่นเกมแล้ว คือเห็นอย่างเงี้ยคือไม่ว่าเราจะซื้อมาเป็นแบบเครื่องตัดต่อ ทำกราฟิกนะครับผมหรือเล่นเกมก็ได้เลยนะครับต้องบอกว่ามันจุดโดดเด่นที่ดูแค่ สอง อย่างนี้ก็พอแล้วนะครับคือมันสุดยอดแล้วสำหรับสเปคนี้นะครับแต่ที่สุดยอดกว่าสเปคตรงนั้นเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของจอนะครับจอนี้นะครับเป็น ไอ พี เอส แต่ให้ refresh rate มาที่ สามร้อย เฮิร์ตซ์นะครับคือจอในโลกของ พี ซี ที่มันตั้งโต๊ะเนี่ยผมยังเจอสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์อาจจะมีเยอะกว่านั้นแต่ว่าที่มันได้รับความนิยมอยู่ในวงการ e-sport อยู่ในวงการเกมเนี่ยคือ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์แต่ตอนนี้โน้ตบุ๊กของ MSI กระโดดไปที่ สามร้อย เฮิร์ตซ์แล้ว คือมันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะสำหรับใครที่แบบงบประมาณเนี่ยมันไปถึงแล้วก็สามารถที่จะครอบครองได้ ตัวนี้มันถือว่าเป็นตัวจบตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ในยุคปี สองพันยี่สิบ นี้ ต้องบอกว่า RTX Series เนี่ยนะครับจะมีทั้งเรื่องของการรองรับ shader ต่างๆ กราฟิกที่มันจะพิเศษกว่าการ์ดจอตัวเก่าหรือว่าตัว GTX นะครับผมพอแบบพอเรากระโดดข้ามเป็น RTX ปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็น RTX Series ตั้งแต่ สองศูนย์ ศูนย์หกศูนย์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์ ต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะให้ภาพที่สวยงามแล้วก็สมจริงมากกว่าตัว จี ที เอ็กซ์ ตัวเดิมนะครับ นั่นคือจุดเด่นหลักๆที่เราจะพูดถึงได้ แต่ว่าจุดเด่นที่มัน simple ง่ายๆเนี่ยคือเรื่องของความแรง พอขึ้นชื่อเป็น RTX Series ปุ๊บเนี่ยมันแรงขึ้นมาเป็นอีกเป็นเท่าตัวเหมือนกันนะครับ บางคนจะรู้สึกเลยฮะ เคยใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti อยู่ โดดมาเป็น สองศูนย์แปดศูนย์ ปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกมันแรงเป็นเท่าตัว frame rate ที่ขึ้นมาเนี่ยคือเกือบ สามสิบ เลยทีเดียวนะครับ ผมก็คือความแรงเนี่ยมันโดดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด แล้วมันทำให้เสถียรภาพในการเล่นเกมเนี่ยมันสมดุลกว่านะครับ เราพูดถึงสเปคไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ body ด้านนอกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ฝาเนี่ยสามารถเปิดได้สุดอย่างนี้เลยนะครับ อย่าไปเหวอนะฮะ ตอนแรกผมเปิดไปนี่ก็เหวอๆนิดๆเหมือนกัน ถามว่ามันมีประโยชน์อะไร คือมันก็ทำให้รู้ว่าองศาของการเปิดจอเนี่ยมันสุด นี่เป็นแนวตั้งเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง body เนี่ยการ cutting ของเขาเนี่ยคือจะเป็นแบบไม่ได้ถึงขั้นเหลี่ยมจัดนะครับ ก็คือจะมีความมนอยู่ตามมุมต่างๆนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยพอร์ตฝั่งซ้ายจะมีซิงค์ระบายความร้อน สาม ช่องด้วยกัน อันนั้นไม่ใช่ตัวเสียบนะ อย่าไปเสียบมั่วซั่วนะครับ แล้วก็เป็นไฟ เอ ซี เข้าจากฝั่งซ้ายนะครับ เป็นเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับผมที่เป็น Type C นะครับ แล้วก็รองรับ Thunderbolt ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เป็น ยู เอส บี นะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี สอง อันนี่ฮะ แล้วก็ ยู เอส บี Type C ฝั่งซ้ายน่าจะเป็น Thunderbolt นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ แจ็คหูฟังยุคใหม่ๆเนี่ยเขาจะให้มาแค่รูเดียว แต่รูนี้มันจะสามารถใช้ได้ทั้งไมค์และก็หูฟัง ถ้าใครที่แบบใช้หูฟังที่เป็น in-ear แบบบ้างแบบแท่งเดียวอ่ะนะครับ แล้วก็หูฟังตัวใหม่ๆ เดี๋ยวนี้มันทำมาเป็นแท่งเดียวเสียบแล้วก็ใช้ทั้งไมค์และหูฟังได้เลย มันก็จะลดเรื่องของ space ในการใช้งานไป ด้านล่างก็จะเป็นตัวเป็นรูฉลุไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบพวกจุดระบายความร้อนแล้วก็พวกเสียงลำโพงต่างๆ ก็จะออกตามรอบๆ จุดระบายความร้อนจุดหนึ่งคือด้านหลังนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีระบายความร้อนทั้งซ้าย ขวาแล้วก็ด้านหลังและด้านล่างอีกเบาๆนะครับ มันสวยจนผมไม่ค่อยกล้าใช้เลยไม่ค่อยกล้าจับเลยครับว่าจับแล้วจะเป็นรอยมือนิดนึงนะครับ แต่ก็เช็ดออกได้ง่ายนะครับ อาจจะเอาเป็นผ้าชุบน้ำหรือว่าน้ำยาที่เอาไว้เช็ดนะครับผมโดยเฉพาะนะลูบแป๊บเดียวก็หายแล้วสำหรับรอยนิ้วมือนะครับ ใครที่ห่วงมากๆก็ลองดูไปในเรื่องของพวกแบบฟิล์มกันรอยหรือว่าอะไรพวกนี้ไปจะได้ช่วย save ไว้นะครับ และนี่คือด้านในนะครับ นี่ฮะด้านใน ด้านในก็จะมีความ RGB จากตัวคีย์บอร์ดของทาง Steel Series นั่นเองนะครับ แล้วมีสติ๊กเกอร์ครับของผมเนี่ยก็คือจะเขียนไว้เลยว่า Intel Core ไอ เก้า Gen สิบ นะครับ แล้วก็ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ย่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบว่า Cooler Boost Trinity นะครับ ที่เป็นตัวฟังก์ชันของการระบายความร้อนของทาง MSI พัฒนาทุกปีนะครับ ทุกปีเลยนะครับ แล้วก็เขียนว่า Thunderbolt ที่รองรับด้วยนะครับ GS66 Stealth นะตัวนี้ Hi-Res Audio นะครับ ตัวชิปเซตที่อยู่ภายในตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่รองรับพวกหูฟังที่เป็น Hi-Res ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ คือตัวจออย่างที่บอกฮะ เป็นจอที่เป็น ไอ พี เอส สามร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ ผมพูดแบบนี้มันดูไม่ค่อยออกหรอกครับว่าเฮ้ยมันแรงยังไงแล้วมันสุดจริงหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปดูตอน test เกมกันนะฮะ ผมจะลองเล่นกับตัว PUBG ปรับสุดนะครับ แล้วก็ปรับแบบ setting แบบพวกเกมเมอร์หรือ e-sport นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเล่นกับเกม VALORANT แบบปรับสุดด้วยนะครับ ที่เป็นเกมในยุคนี้นะ น่าจะเป็นตัวที่บ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้มันแรงขนาดไหนนะครับ ไปดูกันครับ โอเคครับ เราเข้ามากับเกมยอดฮิตตอนนี้เลยนะครับผม PUBG ฮะ ก็เล่นกับเจ้าตัว GS66 Stealth ตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าปรับกันเต็มข้อนะครับผมกับ RTX สองศูนย์แปดศูนย์ Super นะครับ Full Screen ฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เป็น Resolution Native อยู่แล้วนะครับ นี่แล้วก็ เอฟ วี หนึ่งร้อยสาม นะ ทุกอย่าง Ultra นะครับ Sharpen Enable นะครับ เดี๋ยวลองไปดูใน Training Mode นะครับผม นี่ครับ Frame Rate ครับ ตอนนี้นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะ Ultra นะครับ กว้างๆ ร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้ อันนี้คือวิ่งแบบกว้างๆเลยนะ นี่ พี ซี บางเครื่องยังแบบยังไม่ถึงร้อยหรือบางทีก็ร้อยนิดๆเท่านั้นเองนะครับ นี่คือปรับ Ultra ด้วย ออกไปยิง นี่คือวิ่งเล่นๆก่อน มีผู้คนนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับต่ำดูนะครับ ตอนนี้ว่าจะประมาณไหนนะ Ultra ได้ frame rate ร้อยกว่านะครับ แต่เดี๋ยวเราลองปรับแบบ very low เลย ปรับ setting นักแข่งเลยครับ very low texture medium นะครับ post processing low view distance medium นะครับ ก็ยังคงใกล้ๆนะครับ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าๆนะครับ แต่ก็มีสวิงสวิงมา หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะแบบเคลียร์ขึ้นนิดนึงฮะสำหรับภาพ นี่คือ test ในห้อง training นะครับ คือแล้วจอ สามร้อย เฮิร์ตซ์นี่คือมันลื่นมากอะใช้คำว่าโคตรลื่นได้เลยครับ นี่เดี๋ยวลองออกไปดูโหมดอื่นดู โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ภาพ Ultra เลยนะครับ Sanhok นะครับ One Man Squad เดี๋ยวผมจะมงไปที่เมืองหลักอย่าง Boot Camp เลย ต้องบอกเลยว่ามีสองอย่างฮะ ก็คือลงไปตายนะครับผม <laughs> กับลงไปได้ test เดี๋ยวมาดูกัน อยู่บนเครื่องบินนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ frame rate มันเยอะอยู่แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ เรากำลังจะพุ่งลงไปนะครับ โดยพลังของ ไอ เก้า Gen สิบ กับการ์ดจอ RTX สองศูนย์แปดศูนย์ Super สุดจัดประดับไม่ต้องบอกแล้วตอนนี้นะครับณจุดจุดนี้ frame rate ยัง หนึ่งร้อย อยู่นะครับ แล้วคนลงอย่างเยอะ เดี๋ยวแค่ลงไปกระแทกที่โกดังนิดนึงฮะ ก็พอจะรู้แล้วว่า frame rate เราไม่ drop นะครับ เราสู้ได้ด้วย Ultra นะฮะ โอ้ frame rate ยัง แปดสิบ อยู่ครับ คือยังรู้สึกถึงความลื่นนี่ไม่รู้ว่า เป็นเพราะจอ สามร้อย เฮิร์ตซ์ด้วยหรือเปล่านะครับ คือมันลื่นจริงๆฮะ มันลื่นมาก ถ้าเทียบกับจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่ผมเคยสัมผัสนี่ ตัวนี้คือมันรู้สึกเลยว่าลื่นกว่า และด้วยความที่เป็น ไอ พี เอส นะครับ ภาพมันสวยทุกมุมมองเลย frame rate ยังคง หนึ่งร้อยเก้า นะครับ กับการลง Boot Camp กลางเมืองฮะท่านผู้ชม น็อกหนึ่งฮะ ตายฮะ แต่ทำให้รู้ครับ <laughs> ว่าตรงนี้เนี่ย frame rate กลางใจเมืองกลาง Boot Camp นี่ครับ เรา observe ดูนี่ frame rate ก็ยัง หนึ่งร้อย อยู่ คือนี่ปรับ Ultra หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ จอ สามร้อย เฮิร์ตซ์คือขุมพลังแบบนี้นี่ผมบอกเลยว่า PUBG นี่ไม่สะเทือนแล้วฮะ นิ่งๆ หนึ่งร้อย frame rate บวกๆ ที่ Sanhok สวดติ่งกระดิ่งแมว โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาอีกหนึ่งเกมนะครับผมกับ VALORANT นะครับผมโคตรเกมที่ตอนนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูงมากทีเดียวเลยครับ ปรับไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมนี่ครับ full screen นะครับ เห็นไหมฮะ สามร้อยเฮิร์ตซ์เป็นตัวเลขที่แท้จริงเลยนะครับผม อันนี้คือ Graphic Quality ครับ คือปรับ High หมดทุกอย่างฮะ High หมดทุกอย่างแล้วก็ on สิ่งที่ควรจะ on นะครับ นี่คือ default เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูครับ frame rate นะดูสักทีหนึ่งนะครับผม frame rate อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเดี๋ยวผมเดินให้ดูเรื่อยๆนะครับยังโฟกัสที่ frame rate อยู่นะฮะ สองร้อย สามร้อย สองร้อย สามร้อย อยู่อย่างนี้นะครับผม ซึ่งตอนเล่นจริงก็คงไม่ได้แตกต่างมากนะครับนี่เดี๋ยวผมจะคอยพูดเรื่อยๆแล้วกันนะฮะนี่เข้ามาครับคือเลนเลนนะครับผมอ่าปึ๊บ frame rate ก็ยังคง สองร้อยสี่สิบ อยู่นะครับ ไม่ต่ำกว่านี้แล้วฮะไม่ต่ำกว่า สองร้อยสี่สิบ แล้วครับ สองร้อย กว่าแล้วครับก็ประมาณแบบนี้นะฮะ exit มาเดินรอบๆ map ออกมาในโลกกว้างนี่ก็จะประมาณ สองร้อย นะครับ มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บ้างพอมาเจอแบบสิ่งก่อสร้างนะครับ ตัว VALORANT เนี่ยคือโคตรลื่นนะ กับ สามร้อย เฮิร์ตซ์แล้วก็ frame rate คือ สองร้อย บวกตลอดเวลา ก็ถือว่าผ่านมาตรฐานเครื่องที่เอาไว้เล่นใช้คำว่าโคตรเครื่องเล่นเกมแล้วกันนะฮะเครื่องนี้ของจริงสุดแล้วนะครับ เกมไหนไม่ไม่หวั่นแล้วฮะ ปรับสุดได้หมดจริงๆ จบทุกโจทย์จริงๆครับตัวนี้ครับ กับเจ้า GS66 Stealth ตัวนี้ครับ เป็นยังไงบ้างฮะท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่านี่เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่เทคนิคที่แบบว่าจะต้องลงลึกทุก detail ที่จะอธิบายกับเจ้าตัวนี้ คือต้องบอกว่าตัวนี้ฟีเจอร์สเปคที่เขาให้มาเนี่ยคือมันเต็มอัตรา มันแน่นเอียดไปหมดนะครับผม ซึ่งถ้าอธิบายเนี่ยมันก็จะเป็นในเชิงของภาษาในเทคนิคนะครับ ก็ใครที่อยากดูรีวิวลึกๆเนี่ยอาจจะหาดูได้จากสำนักท่านอื่นๆ ที่เขาเป็นรีวิวเวอร์ของโน้ตบุ๊กโดยตรงนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยคือมันเหมือนเหมือนแบบเหมือนมาแชร์กันในมุมของเกมเมอร์สู่เกมเมอร์นะครับผมที่จะมาอธิบายให้ฟังกันว่าเฮ้ย ตัวนี้เนี่ยมันแรงแบบนี้แล้วมันเล่นเกมที่อยู่ในตลาดตอนนี้ได้เป็นยังไงบ้าง คือต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเรา test กับเกม PUBG ปรับสุดแบบนี้นะครับผมการ process การแบบพวก Objective ต่างๆที่มันเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วมันได้ frame rate ขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าเกมอื่นเนี่ยเอาอยู่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามแต่ที่กำลังจะออกมาในยุคนี้และอีกปีถึงสองปีถัดไปผมเชื่อว่าเครื่องนี้ยังคงอยู่ได้แล้วก็เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าในเกมปัจจุบันเนี่ยนะครับปรับสุดได้ทุกเกมถ้าใครสนใจนะก็ลองหาซื้อกันได้มันมีตัวที่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าจะมีราคาที่สเปคก็จะย่อมลงมาหน่อยก็จะเป็นสเปคที่เป็น ไอ เจ็ด แล้วก็อาจจะเป็นตัว สองศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้สำหรับคนที่เป็นแบบพวกสายสุดสายแบบว่าวันนี้ผมต้องพกโน้ตบุ๊กที่แรงมากๆอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันสามารถที่จะใช้งานได้ทางที่บ้านต่อจอแยกจอ MSI ตัวที่เป็น optic ของเขาก็มีรวมไปถึงคีย์บงคีย์บอร์ดเมาส์ต่อแยกมาได้หมดนะครับเรามีตัวพ่วงมาได้นะครับ ยู เอส บี มันเพียงพออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Thunderbolt หรือว่า ยู เอส บี สามจุดสามจุดหนึ่ง Type C นะครับมันสามารถที่จะแยกออกมาได้เป็น dock เลยนะครับผมต่อแยกขึ้นมาได้นะครับหรือว่าใครที่พกพาบ่อยไปเรียนไปที่ทำงานนะครับต้องใช้เครื่องเดียวกันในการทำงานต่างๆตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับการซื้อโน้ตบุ๊กที่แรงเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีการเสียทุนทรัพย์ที่มากขึ้นกว่าการประกอบคอมพิวเตอร์ พี ซี แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือเรื่องของความสะดวกสบายในการพกพาตัวนี้เนี่ยทั้งบางเบาและแรงมากๆนะครับนี่ คือพกไปเนี่ยนะครับไม่มีคำว่าหนักอยู่แล้ว สบายๆนะครับ <laughs> นี่คือสิ่งที่จะมาฝากบอกกันในวันนี้ครับ กับ MSI GS66 Stealth นะครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ผมและ MSI Notebook นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ